และนี่ครับเพื่อนๆ แพ็คการันตีนะครับ แปดสิบแปดถึงเก้าสิบสี่ นะครับ ขอ เก้าสิบ บวกแล้วกันนะครับเพื่อนๆ ไปเลยครับ นี่ครับ ครบ แปด ตัวแล้วนะครับ เราก็สามารถกดรับได้เลย หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมฟีฟ่าราคาถูกนะครับ ผมขอแนะนำเพจเติมเกม Over Top Hub ผู้ติดตามกว่า เจ็ดหมื่น คนนะครับ บริการเติมเกมราคาถูก เติมไว ปลอดภัยแน่นอนครับเพื่อนๆ สำหรับเกม FIFA Mobile ของเรานะครับ ก็มีโปรโมชั่นมากมาย ใครสนใจนะครับ สามารถกดลิงก์ใต้ description หรือจะแอดไลน์นะครับ over underscore top hub อย่าลืมแอดด้วยนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ใน FC Mobile เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ ก็วันนี้เนี่ยผมจะมาเสริมทีมนะครับ ไอ ดี หลักนั่นเอง หลังจากที่สัปดาห์ก่อนนะครับ เสริมทีม ไอ ดี รองไปแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเสริมกองกลางกันนะครับเพื่อนๆ ก็วันนี้ผมเติมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สี่พันห้าร้อย point นะครับ ก็มีคนแนะนำมานะครับว่าให้เปิดแพ็คอันนี้นะครับเพื่อนๆ เปิดให้ครบไปตามสเต็ปนะครับ เราจะได้การันตีด้วย ก็เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับ ครั้งแรกครับ กดไปเลยครับ โอเคครับ วอล์ก อาร์เจนตินา ซี ดี เอ็ม ปาเรส ก็รวมๆได้ประมาณ หนึ่ง เอ็ม นะครับเพื่อนๆ ก็ยังไม่ค่อยคุ้มนะครับ รอบที่สองครับ หนึ่งแสง มาหน่อย อาร์เจนตินาอีกแล้ว โอ้โห ตัวเดิมเลยครับเพื่อนๆ จะมาอะไรเยอะแยะขนาดนั้น โอเคครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราได้เงินมาหนึ่งล้านนะครับ รอบนี้ได้ประมาณสองล้านครับเพื่อนๆ ไปต่อรอบที่สามครับ รอบนี้ขอสักสามแสงแล้วกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม ขอเป็นทีมชาติบราซิล โอ้โห อาร์เจนตินาอีกแล้ว โอ้โห โคตรล็อกครับเพื่อนๆ เปิดสามรอบมึงมาสามรอบ จะรั่ว เกินไปครับ โอ้รอบนี้ผมไม่หวังอะไรเลยครับเพื่อนๆ มาอีกดิ โอ้โห ไม่แน่จริงนี่หว่า รอบนี้ก็ได้ประมาณ หนึ่ง เอ็ม นะครับ รอบสุดท้ายครับ ขอตัวแพงๆหน่อย โอ้โห ตัวเดิมเลยครับ ไม่ใช่ครับเพื่อนๆรอบนี้ ก็รอบนี้ได้ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านนะครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆ เราเปิดครบห้าครั้งแล้วนะครับ และเดี๋ยวเราจะเปิดแพ็คนี้อีกครั้งหนึ่ง และหลังจากนั้นเนี่ยเราจะได้การันตีนะครับ สองพัน point สองแสง หนึ่งแสง สองแสง แพงเสมอ ขอหน่อย โอ้โห อาร์เจนตินาอีกแล้ว มันเป็นอะไรกับอาร์เจนตินาครับวันนี้ แต่ละตัว แล้วไอ้นี่มันมาอีกแล้วครับเพื่อนๆ
What? What the fuck?
และนี่ครับเพื่อนๆ แพ็กการันตีนะครับ แปดสิบแปดถึงเก้าสิบสี่ นะครับ ขอ เก้าสิบ บวกแล้วกันนะครับเพื่อนๆ ไปเลยครับ กระตุกแบบนี้ หรือว่าจะเป็น หรือว่าจะเป็นซิโก้
Two thousand years later.
โอเคครับเพื่อนๆเป็นเตเบสนะครับ ก็ไม่ได้แย่นะครับ และก็เป็นตัวที่ต้องการด้วยนะครับ เพื่อจะเอาไปแลกคาฟูนั่นเอง ดีเลยครับ ได้เตเบสมา ก็นี่ครับ นี่คือนักเตะที่เราได้มานะครับ ก็จะมีบางตัวนะครับที่ขายออก บางตัวก็ขายไม่ออกนะครับ ตัวขายไม่ออกเราก็ต้องดักนะครับ เปเรสตัวนี้เนี่ยผมได้มาสี่ตัวเลยนะครับเพื่อนๆ เยอะมากนะครับ ก็ตอนนี้เรามีอยู่ แปด เอ็ม นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป้าหมายแล้วนะครับ ผมยังไม่เสริมกองกลางนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าผมจะเก็บเงินไปซื้อตัวมาแลกคาฟูก่อนนะครับ เนื่องจากเราได้เตเบสมานะครับ นี่ครับ ตอนนี้นะครับเราก็ขาดอยู่อีกสี่ตัวนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ราคาประมาณห้าล้านนะครับ ก็น่าจะหาซื้อได้นะครับ ตัวพวกนี้ เดี๋ยวเราไปซื้อตัวมาเพิ่มกันนะครับ นี่ครับ ลามิเลสนะครับ ก็ซื้อไปก่อนเลยครับ ห้าล้าน แล้วก็แบ็คขวาตัวนี้ ไม่มีคนขายนะครับ แล้วก็จะมีกองหน้านะครับ ซาโลมอนลอนดอนตัวนี้นะครับ ซื้อมาเลย เรียบร้อยครับเพื่อนๆเราได้มาอีกสามตัวนะครับ ตอนนี้เราขาดแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ นี่ครับ ก็ต้องไปดักซื้อนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเงินหมดนะครับเพื่อนๆ ก็ต้องไปขายมิลินเลยนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะเอาเงินไปซื้อ เดลาครูซนะครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆเราขายมิลินเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยผมมีเงินอยู่ห้าล้านห้านะครับ ก็จะดักตัวนี้ไว้นะครับ
Two thousand years later.
แล้วก็เรียบร้อยครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราซื้อดีลาครูสเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารับมาก่อนเลย แล้วเดี๋ยวเรามาแลกคาฟูกันนะครับ กลายเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยผมได้แลกคาฟูนะครับเพื่อนๆ ตอนแรกเนี่ยเหมือนจะดวงไม่ดีนะครับ นี่ครับครบแปดตัวแล้วนะครับ เราก็สามารถกดรับได้เลย บราซิล อาร์ บี ไอคอนแล้วเป็นคาฟูเก้าสิบกับเพื่อนๆ ราคาประมาณ สิบห้า เอ็ม นะครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถไปขายนักเตะที่เราดักซื้อมาได้นะครับ นี่ครับ ขายทิ้งไม่ได้เลยนะครับ แถมคาฟูตัวนี้ก็ขายได้ด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็ต้องบอกว่ากำไรนะครับ เดี๋ยวผมจะขายรามิเลสไปก่อนเลยนะครับ นี่ครับรามิเลสขายไปก่อนเลย ส่วนตัวนี้เนี่ยผมยังไม่ขายนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าในตลาดเนี่ย ราคายังไปได้อีกนะครับ ตัวนี้ก็จะเก็บไว้เหมือนกันนะครับ บักก้านะครับก็จะขายไป ประตูตัวนี้ก็ขายนะครับ ที่เหลือก็จะเก็บไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆ เตเบสนะครับก็จะเก็บไว้นะครับ เพราะว่า ราคาก็น่าจะไปได้อีกนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ สรุปแล้วนะครับ คลิปนี้เราได้กำไรค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เพราะว่าเราได้คาฟูมาด้วย นี่ครับคาฟู โอ้โห ตอนนี้ก็ตั้งรับกันเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็รอราคาอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเขาจะขาย เอาละครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์นะครับ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ